ชื่อของพ่อปูเองนะน่ากินทุกอย่างเลยเหมือนลอดช่องเลยค่ะอันนั้นอะ่ะ No I don't want to ปูยืนอยู่ใกล้ๆลเนี่ยยังกล้าให้เดวิดเลยนะเนี่ยร้านนี้ก็น่ากินอีกแล้วกินอาหารญี่ปุ่น yeah, บ้านพื้นยายก็จะมีนกนะนกที่อยู่กำแพงบ้านหลังบ้านพื้ยายนะคะไอเกตแบบว่าก็อยูลังวัสดเทพเนาะ Oh oh God. God. Is that ever good? Yeah, I had a lot. Oh, that's wonderful. Small money from Susan. <laughs> oh, what are these bean peppers? Oh, that's jalapeno. Jalapeno. Oh, yes. are they nice? Where's the candy lamb one? Candy, candy lamb. Lamb. Okay This one is sugary. Oh Sweet gold. Look at that. Gold sun gold. You, you know how they all This one is candy lamb. Oh, how Can nice. You try candy I lamb, want you, you to try candy lamb. They're good, like sweet, eh? Mm. They're just like popping them out. Mm. Well that's lovely. Got tomatoes coming out our ears now yeah. here. It's good. Yeah, you can make uh -huh. the tomato sauce or something. David, what are you doing? I'm just looking. Looking for food? Caroline just made your sauce, and that's hot, but it's still for that. Oh, oh, it's for that? What is it? That's blueberry sauce. Oh, do, blueberry you, want, sauce. do you want cheesecake? Yeah. For breakfast? Mm -hmm. Okay. They ripen up when they're red and they're they little. Thank you, it. Yeah. yeah. Yes.

มีข้าวได้ทั้งสองทางนะออ oh. <laughs> <Well, S 2> <laughs> นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่คนณยายอยู่น้องบ้านมีแต่หลังสวยๆงั้นเลยค่ะหลังนี่ก็สามสิบล้านขึ้นเนาะน่าอยู่มากแล้วกว่าได้ไปหาของกินแล้วนะคะโอ้ oh my god mm hmm. <laughs> what put in place for me one piece เอ๊ะพายนะคะก็จะซื้อเอาแหละเพราะว่ามันเป็นพลาสติกแบบนี้นะ เวลาพวกปูมาเยี่ยมบ้านคุณยายคุณนะ้าที่ไรนะคะก็จะมีของกินอย่างเงี้ยเต็มตู้เลยนะเขารู้ว่าเดวิดเขาชอบอ่าชีสเค้กนะคะทุกครั้งที่มาเขาก็จะทําชีสเค้กไว้รอเดวิดนะ <laughs> กินกินเก่งนะคุณยายคุณน้าเขามีความสุขนะเวลาหลานเขามีอะไรกินอย่างเงี้ยคะ่ะอ mm. ื That's it. Any more i n that? Is that my or your? This s yours? This one's yours. Ooh. <laughs> Why don't you just make it pretty? It's pretty impossible. Here. Okay, thank you. Oh my god. ตอนนี้เดวิดโกนหนวดแล้วนะคะ Why you s h a v e your face? Uh Because you r grandma doesn't like it. No. <laughs> ครั้งที่เดวิดมาเยี่ยมคุณยายนะคะเขาก็จะโกนหนวดโกนขางนะเพราะว่าคุณยายเขาไม่ค่อยปลื้มนะคะ Thank you. ปู่ๆก,ก็กินแล้วนะคะกินก่อนออกไปข้างนอกนะคะนอนเพิ่งตื่นเนาะแล้วก็อาบน้ำนะคะแล้วก็จะเตรียมตัวไปข้างนอกตอนนี้ประมาณบ่ายกว่าๆเนาะ เดี๋ยวออกไปทำธุระซื้อของอะไรนิดหน่อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะจะพาไปตลาดนะคะเป็นตลาดไนท์มาร์เก็นะคะที่ที่แวนคูเวอรนะคะเขาเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ไม่กี่ครั้งนี้เองค่ะหลังจากที่มีโควิดเนาะพูาเคยไปครั้งแรกเมื่อประมาณสปีที่แล้วนะคะตอนที่ยังไม่มีโควิดนะเผลอแป๊บเดียวเอาเอมาอมนี่ไง เตไม่อยากโกนหนวดโกนแล้วมัน mm hmm. เขาหน้าเด็กนะที Want eat more? Mm ่กวกันอีโมร์อมนันนี้ก็คือที่คุณนาเขาทำให้เดบวดนะคะเป็นชีสเค้กเขารู้เดวิวตชอบเดบิวตก็ชอบมากนะคะบอกว่าซื้อกินซูกไม่ได้เลยเขาเอาใจร้านเขาอ <No. S 1> <laughs> like feel f a r t He r o u เบื่อให้ต่อไอ้มเขอเทศนะคะ e ุณส t มารถปลูอ o คแม t ส n ว d อนกกมเมือคุณแ h a ไม่้่านิ o a n แมวคุณยายนะคะนั้นคือรูปปั้นของแมวคุณยายเม่ไปบ้านคุณยายเขาจะฝังฝังคริสตัลไว้ตามกำแพงนะคะ อ yeah. ังลูกแก้วนะยี่ไงมันก็จะวิบวับวับแล้วก็แกก็ปลูกมะเขือเทศไว้แบบนี้นะคะเก็บของแกทุกวันด้วยนะคคิดอ this is. TikTok. Ash express onder ดูสิคะบ้านแถวนี้อันนี้คือหลังบ้านนะคะไม่ใช่หน้าบ้านนะใหญ่มากนะหลังบ้านหน้าบ้านก็จะเป็นอีกฝั่งของถนนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือหลังบ้านคุณยายแหละหน้าบ้านก็จะเป็น เดินลงไปข้างล่างนะคะหรือว่าเราจะไปจอดรถหน้าบ้านก็ได้เนะแต่ปกติที่จอดรถก็อยู่หลังบ้านแบบนี้นะคะ Oh, I think it's WestJet. Is it oh, WestJet? What do oh, you mean? I can't see. The name of the airline. I don't know. How do you not know? It's far away. This is the silliest crap ever. Go <laughs> faster. I can. Kind of not a Taxi. Not a taxi. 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 คือที่นี่เขาจะขายแอลกอฮอล์แยกนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าต่างๆมันจะไม่มีนะมันจะเป็นร้านขายแยกเลยนะคะก็ซื้อไปให้กับเพื่อนร่วมงานเดวิดที่กำลังจะ,กะเกษียณน,นะคะ uh, You have tax for alcohol tax to r right here <Yeah. S 1> สำหรับแอลกอฮอล์นะคะต้องเสียภาษี10%เลยนะคะนอกเหนือจากจากภาษีปกติเนาะ,ะ This is so cute ดูซีน่ารังจัง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงตลาดแล้วนะคะแต่ว่า,าขอจอดรถก่อนนิดนึงเนาะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบนะคะตลาดจะเปิดตอนหกโมงนะคะตลาด <Okay. S 1> แต่ว่ามาก่อนเพราะว่าเคยมาแล้วรอบนึงต้องแบบจอดรถไกลๆแล้วก็เดินมานะคะรอบน,นี้ก็เลยมาเร็วหน่อยเนาะจะไปกันเลยค่ะนะฮะดูที่จอดรถเหมือนแบบพวกงานกาชาติงานวัดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ <c oughs> ตอนนี้รถยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ รีบมาก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดได้เข้าไปก่อนเนี่ยก็จะได้ถ่ายให้ดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะจะได้คนไม่เยอะเนาะนี่รถรถพวกขายอาหารก็เริ่มมานะคะควันเต็มเลยดูเหมือนกับเอ่อตลาดเรียบด่วน <laughs> นี่ฟอกสำหรับรถไฟฟ้านะคะเคยมาตั้งแต่2ปีที่แล้วตั้งแต่มาแคนาดารอบแรกๆกันนะคะก็ปูช็อกราคาอาหารมากเลยแบบ300กว่าบาทะไรอย่างเงี้ยพรว่ตกใจตอนนี้ริชินแล้วรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าที่นี่มันลงใต้ดินด้วยนะคะตามทางมันก็จะมีถังขยะวางไว้เป็นระยะระยะนะคะ uh huh. <laughs> ภาษาที่ประกาศก,ก็เป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะเพราะว่าที่นี่คนคนจีนเยอะเนาะเ้อสายจีนนะคะ <c oughs> ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยให้เข้าไปนะคะ <c oughs> Celebrating 20 years of summer fun ก็ประกาศว่าตลาดจะเริ่มอีกประมาณ30สนาทีนะคะตอนนี้คนก็เข้าแถวเห็นไหมคะเขาไม่ได้ปล่อยให้เข้าเลยนะคะเขาต้องรอเนาะเดวิดก็นั่งรอตรงนี้้ะเม่มีอุลตร้าแมนด้วยนะคะมีชุดชั้นในนะคะนีเสื้อผ้าเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นแคนาดานี่คือคิดว่าเป็นตลาดนัดบ้านเรานะคะเนี่ยแถวเครื่องแล้วค่ะตลาดเปิดแล้ว ่านด้านวัวสาวไปก่อนเอาต้องจ่ายเงินโอ้ยขยับเอาต้องจ่ายเงินคนละร้อยสามสิบาทนะคะเพื่อเข้าไปด้านในเนาะมันร้องได้ด้วยนี่ตลาดนัดไหมคะมี่ถุงเท้าขายด้วยนะเดนินตลาดนัดเนานะอันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์ค่ะแล้วก็มีพัดมีหมวกนะเดี๋ยวให้เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับคือสิ่งที่ผู้กูตามตามหานะอาหารถ้ามาก่อนก็ไม่ต้องต่อคิวนี้แล้วค่ะเดี๋่ว กินมากเลยตรงน,นี้ก็เป็นทุกถังขยะเนาะแยกไว้ให้เราใส่นะคะมีทุรเรียนด้วยนะ Fresh Durean Milkshake อันนั้นอร่อย It w มีของกินเยอะแยะมากมายทุกชาติค่ะมีจีนเกาหลีไทยฝรัง่งเม็กซิกันนะคะทุกอย่างเลยเป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะคะแล้วก็เก็ g ดริง i n k ันนี้ส่วนดริง k ของกินน่ากินมากเหมือนร้านแบบเหมือนตลาดนานาชาติอะคะ่ะของกินแบบเยอะมากมากเฮ้ยมีของกินไม่ขนมหวานด้วยน,นะอ่ฮะโยเกิร์ตนะคะของเครื่องดื่มนะร <Chinese Burger. S 1> าคาเครื่องดื่มก็ประมาณร้อยห้าสิบาทประมาณนี้นะคะของกินแบบนั้นก็สองสาอประมาณนี้แหละแอมปลรหเมึกนี่จะแพงหน่อยนะคะของกินเยอะมากเดี๋ยวขอด,ดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินเนาะตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารจีนนะคะทาโกยากิชูการ์แคนจูสมีน้ำอ้อยด้วยโอ้น้ำอะไรเนี่ยเฟรชโคคอนัทมิลค์โอ้ nine dollars oh my god it's n e d t i v e baht ฮะ o d r e d twenty f i ตรงนั้นก็จะเป็นที่ให้นั่งเนาะทุกทีมันก็จะเต็มแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรแล้วก็ไปนั่งตรงนู้นนะคะกูบอกเดวิดว่าเดี๋ยวไปหาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ของกินเดี๋ยวไปนั่งกินกลับมาหาซื้อของกินใหม่นะคะหิวมากเลยตอนนี้ ตรงนี้เป็นตู้ ATM นะคะเป็นตู้ที่อยู่ในตู้อีกทีหนึ่งน,นะนี่ก็เป็นฟู้ดทรัคนะคะที่เข้ามาจอดอย่างนี้เนาะในเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะนี่ฟู้ดทรัคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีโต๊ะให้แบบนี้เราก็มายืนกินแบบนี้ได้นะอันนี้เหมือนเป็นฮอตฟอตเลยค่ะน่ากินจังเลยดีดีน่ากินทุกอย่างเลยติ่มซัมก็มีอุ๊ยของหวาน dessert d o s look like Thai dessert เหมือนลอดช่างเลยค่ะอันนั้นอะ่ะอ๋อมันเป็นของเวียดนามมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยแล้วก็เป็นของเราด้วยแหละ t h ่ oh. t one น o o k s look very interesting แซ่วานทุกคนด่ Coconut Pudding นะคะประมาณสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยนะเมื่อกี้ oh. อันนี้ก็น่าเกิียด Filipino Fusion เดวิดอยากจะทานอันนี้นะคะเป็นอาหารฟิลิปปินส์เนาะจะซื้อ f r d Oyster Mushroom นะคะ oh. เมื่อกี้แบบว่าเขามีแซมเปิลให้ทานด้วยนี่ไงกินไปแล้วคนละชิ้น2ชิ้นเนาะแล้วก็สั่งไปแล้วนะคะ one <What want? S 3> truffle fried chicken เจเบด์อยากกิน truffle fried chicken นะคะเหมือนปลาหมึก some uh, squid เจเบร์อยากกินปลาหมึกอีกแล้ว squid David, you again, <laughs> Squ <its> again? squid yeah you want we a n t we had it uh, two years ago I know <laughs> you wanna get it again yeah well. okay but I want Japanese noodle uh huh. okay mushroom คุงใหญ่อยู่นะสำหรับ8ดอลลาร์นะคะที่นี่ก็ถือว่าถึงโอเคเลยนะคะอันนี้คือเงินของแคนาดานะแบงค์20สีเขียวเหมือนของเราเลยนะคะแต่ว่าลักษณะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบงค์50นะ <c oughs> ตอนนี้กำลังเดินหาซื้อของกินอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ <c oughs> เป็นเหมือนข้าวทอดอะไรสักอย่าง่ะคะ <c oughs> อันนี้นะคะก็คือราคาของปลาหมึกเนาะ <c oughs> ได้นิดเดียวแค่นั้นราคาแพงมากอาหารทะเลที่นี่นะ <c oughs> นค่ะ คนทําก็ผ่านในนั้นนะก็ต่อคิวแล้วก็มีบัตรคิวนะคะก็เมื่อกี้จ่ายเงินไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มายืนรอนะยังไงอันนี้มีแบงค์5บาทด้วยนะคะแบงค์5ดอลลาร์ด้วยนะคะอันนี้คือของพวกปูเองนะบอกเขาว่าเอาเผ็ดนะคะเดี๋ยวแต่มันเล็กตั้งแต่วะ Thank you Let Le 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 Let me see That is <laughs> How, How much How much No twelve bucks มีที่ให้ ด้วยนะคะัน,น้ก็จะเป็นอ่างก็มีสบู่นะคะให้ให้ล้างมือเนาะทำความสะอาดนะคะไโดโนเสาร์อีกแล้วโอ้ยไดโนเสาร์ดูของกินสิอุ๊ยอันนี้น่ากินมากไปหาที่นั่งแป๊หนึงนะคะตรงนี้ก็มีสถานีล้างมือด้วยมีตรงนี้อีกนะคะเป็นสิบเลยปลาหมึกนะคะไซส์ประมาณนี้เองอาหารทะเลที่นี่แพงสุดเลย ไม้จิ้มให้ด้วยปีที่แล้วก็กินแล้วเดวิดก็อยากกินอีกปีก่อนนู้นนะคะเดี๋ยวอกเดวิดโซตี้นี่คือดิสนี้อ๋อไม่รู้กินเลยดีเกินเค็มต้องต้องรสเค็มไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดจะดีมากเห็ดนี่ก็ไม่มีน้ำจิ้มนะคะเห็ดทอด200ร้อยนิดๆแล้วรสเล็กอร่อย เดี๋กกินนี่เสร็จแล้วจะไปซื้ออาหารญี่ปุ่นต่อค่ะอยากกินอาหารญี่ปุ่นอีกอีกครั้งนะคะที่นี่ที่นี่เขารับเงินสดนะคะส่วนใหญ่นะร้านส่วนน้อยที่จะมีเครื่องรูดบัตรนะคะเพราะว่าอะไรถ้าเงินสดมันก็แบบว่ากู้พิปได้นะคะ This is pretty g ะม d h ด h Ah, t h อ s is a. t i don't know what though. m i g be g r a m e ได้ไปให้พวกกินอันใหญ่สัตว์ดโนเสาร์ใหเสื้อผ้าผ้าห่มหมอนนะคะมีหมดทุกอย่างคุณแต่ก,เกูเยอะกีต่อแถวกันเต็มเลยค่ะ มีบัตรคิวด้วยนะ Rose's Pork ขาหมูเยอรมันอะโอ้ That one That one that I n Nori Express เมื่อกี้พูว่าจะกินอะไรของอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบโนริอะไรเป็นแบบซาลาย์หออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คิวยาวมากเลยปูปูขี้เกียจรอนะปูไปหาอย่างอื่นกินเถอะตอนนี้คนเยอะแล้วค่ะร้านไหนก็ต้องต่อคิวทุกร้านเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างทอดนะคะที่ขายดีที่นี่เนะาะเดวี่เขาอยากทานฟิลิปปินส์นะคะสุดท้ายก็จนได้นะเฮ้ยบาร์บีคิวริซอหร์ท็อกส์หรือว่าอะไรล่ะพวกซิกซิกรับเงินสดอย่างเดียวนะคะอาหารร้านนี้มีตั้งแต่สามร้อยไปจนถึงห้าร้อยห้าสิบนะคะ what do you get You don't know? <laughs> I just said what's popular, and she said this one. Oh okay. Yeah. Let me see. How much is it? $10. Twelve dollars. Twelve dollars. Honey. Try. Yes, of course. Good okay, try. It. Take your mask off. Yeah. You know how to take a video, right? No. This is wrong raw. Eat it. Look good. <laughs> yeah, shove it in. <laughs> <No>. <laughs> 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 How is it? Was it? <laughs> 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 no, it's a little bit salty. Not my favorite. No. I want some drink. Yeah. I saw the lemonade over there, five oh, okay. bucks. Okay. อันนี้ขายดีมากเลยเห็นคนถือเต็มเลยที่มีสับประรดเนี่ยนะคะราคาประมาณ300บาทนะคะไม่ใช่300พูดผิดอาไรไม่รู้เดี๋ยวปูคูณให้อีกทีตกคณิดเ <c oughs> ดฟิบบอกว่าคนขายหน้าเหมือนปูกูจะซื้อน้ำมะนาวนะคะแก้วละประมาณ5ดอลลาร์เนาะอร่อยร้านนี้ก็น่ากินอีกแล้วราคาอาหารที่นี่ก็ พอๆกับร้านอาหารเลยค่ะไม่ได้แตกต่างกันนะเพียงแต่ว่ามันมีหลากหลายมากแค่นั้นเองนะคะโอเคกูบอกเลขเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ไอ้ตัวไอ้ pineapple เนี่ยนะข้างบนเนี่ยนะคะที่ขายดีๆนะนะประมาณ550ค่ะแพงมากเขา้ามย้เขให้เขาให้อันนี้เดวิดมาด้วยนะเขาข้ามยูเกสได้ไหม <laughs> Everyone get it or just <Huh? S 1> you? Oh, you David, เอามาใส่คอผูวยนะเนี่ยเหมือนคนบ้าเลยตอนเนี้ยดลูกเล็กีองนยูดห t ยัแ l e No, I don't want to. I don't like it. You like it. You ก a นรู้สุดท้ายก็ซื้อไปนะคะที่เป็นสับปะรดนะซื้อไปฝากคุณน้าของเดวิดนะคะแค่เช็ควิดีโอเจ้ามีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ใส่อย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะก็ชีคีไปทัวร์ The r people o r just you ความกระโดดเนาะคือคิดว่ามันเรื่องอืม maybe เดวิดบอกว่าไม่เห็นมีใครใส่เหมือนเธอเลยไอ้ที่เนี่ยนะคะดอกไม้นะ <Yeah. S 1> เขาอาจจะให้เดวิดคนเดียวก็ได้นะนี่ขนาดปูยืนอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยยังกล้าให้เดวิดเลยนะเนี่ยเดวิด <Yeah. S 2> บอกว่ากําลังมองหาคนอื่นที่เขาใส่เหมือนปูนะคะ baby g i go stand over there and see if she g i v e it t o anyone else I yeah, ordered this to y o one no <laughs> so it's only you then yeah okay okay no yeah yeah okay จจะกลับแล้วนะสรุปก็มีของติดมือกลับบ้านสองอันก็คือเป็น เป็นเลมอนนีตนะคะแล้วก็เป็นไอตัวสับประรดเอาใจสักอย่างเนี่ยนะพวกก็ตอนนี้ก็คือออกมาจากตลาดแล้วนะคะคนก็ยังมีเข้าไปเรื่อยๆนะคะตลาดนี้เปิดตั้งแต่6โมงเย็นนะคะจนถึงประมาณ5ทุ่มนะ day Friday s a oh, no. t u r d a y a n d Sunday yeah. ประมาณสามเดือนกันจ e เปิดต่อไ n ตล h ดปีห s ือ o ม่ก็เตรียมเงินสดมาเยอะๆนะคะลานจอดรถก็ยังว่างนะคะ You me. Because you like you. Yeah. Oh, stuff. those are deep-fried um, oyster uh, mushrooms. Mushroom. Yeah. Yeah. Is it raw? No, it's not raw. It's pretty right. salty. Oh, you're eating pie again, David? Yeah, you want some? Yeah. You <laughs> <laughs> want a cheese puna <laughs> mm -hmm. Oh yeah. Oh. So it's actually just a little in there. <laughs> yeah. yeah, yeah <laughs> David, try it. I will the start. Mm -hmm. No. It's worth it. I Couldn't breathe, and it still took me twelve oh, hours. It? Yeah. Mm -hmm. <laughs> oh well, sounds okay to <laughs> me. Yeah. Sit for in our cabinet. Oh yeah. Is that's it so good? good? Well, that's true too. Yeah. <laughs> I have to think about it. <laughs> <laughs> no, I think that.